พร้อมแล้ว1 2 3เริ่มครับอึ๊บแล้วอึ๊บ ตีได้ขนาดนี้สั่งสมบารมีมาประมาณ1,000 ปี
ลูกต่อไปน้องๆจำนะคะว่าพี่หน่องตีลูกอะไรบ้างจะเป็นคำถามและจะแจกลูกวอลเลย์บอลพร้อมลายเซ็นทุกคนนะคะ
ลูกแรกนะครับเมื่อกี้มีน้องผู้หญิงมาสาธิตเรียกว่าเป็นลูกที่หนึ่งเรียกลูกอะไรนะครับเดี๋ยวจะมีลูกวอลเลย์มอบให้และลูกที่สองเมื่อกี้พี่หน่องยืนตรงนี้นะและลูกเมื่อกี้ลูกที่สองพี่หน่องยืนตรงนี้ยืนห่างจากจุดเดิมแล้วก็วิ่งไปตรงนี้ลูกนี้เรียกว่าอะไรจับออกให้ดี ลูกนึง โอ้ กำลังมา
จะเป็นการสาธิตตำแหน่งของพี่หน่องโดยเฉพาะนะคะอันนี้
เอา หลบนิดนึง อุ้ยเสียวมากเลยอะ โอเค โอเค1 2 3เริ่มครับอึ๊บ ไม่อันนี้วอร์ม
หน้าตาดีทำอะไรผิดไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
อย่ากรี๊ดนะอย่ากรี๊ดขอร้องอย่ากรี๊ดอย่ากรี๊ดอย่ากรี๊ด บอกว่าอย่ากรี๊ดบอกว่าอย่ากรี๊ดกินเวลามากเลยกินเลยเวลากินเลี้ยงแล้วอ่ะ1 2 3แล้วอึ๊บยิง ลูกนี้พี่บ๊อบไม่เคยอยู่โอเคตามนั้นอายเขามากเลยลูกนี้ลูกที่3เรียกว่าอะไรนะครับโอเคถัดมาพี่กิ๊ฟ